Ananmoney สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินมากมายนับอนันต์นะคะสำหรับข่าวในวันนี้นะคะ ข่าวแรกเป็นเรื่องของ ใน Twitter นะคะ มี ในเรื่องของ scam นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ นะคะจำนวนมากเลยนะคะ มีรายละเอียดดังนี้นะคะ คือ ทาง แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบเจ็ด Account นะคะ ใน Twitter หรือในแพลตฟอร์ม X นะคะ ก็ถูก ทำการระบุว่ามันเป็น Account เพื่อก่อตั้งเพื่อมี การทำให้เกิด scam ขึ้นนะคะ ซึ่ง นะคะ มี Researcher ซึ่งเป็นนักวิจัยจาก มหาวิทยาลัย San Diego State University ใน มลรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ มีการ พัฒนานะคะ ระบบ เอ ไอ เพื่อ ทำการตรวจสอบ scam นะคะ และ scam เหล่านั้นเนี่ยก็อ้างว่า เขาเป็นเหรียญเป็นโทเค็นที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ แต่ว่ามันไม่จริงนะคะ คือเหมือนกับว่า ทางทีมเนี่ย ชอบ แล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ เอ ไอ มากนะคะ จนถึงกระทั่งที่ว่า อยากที่จะนะคะ ทำให้เรื่องของ เอ ไอ เป็นเรื่องที่ไม่ได้ดูแย่ในสายตาคนอื่น ไม่ได้ดูเป็น scam นะคะ ก็เลยทำการสร้าง ตัวระบบนะคะ เพื่อที่จะ มาทำการจัดการ แล้วก็เปิดเผยตัว scam เหล่านั้นนะคะ ตัวระบบ นี้นะคะ ชื่อ ระบบ Giveaway Scam Hunter นะคะ โดย มีหน้าที่ที่จะตรวจจับนะคะ แล้วก็ ประเมินแล้วก็ เปิดเผยนะคะ ถึงวิธีการที่ทำการหลอกลวงเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะคะ โดยตรงนี้นะคะ ระหว่าง มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัว ระบบที่ทำงานอย่างเป็นอัตโนมัตินะคะ อย่างเช่น Giveaway Scam Hunter เนี่ยค่ะ ทำงานตรวจพบ การทำให้เกิด scam นะคะ ทั้งหมด เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครั้งนะคะ จากทั้งหมด แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบเจ็ด Account ใน X นะคะ ซึ่ง ตรงนี้ มันเป็นในเรื่องของ การที่ Researcher นะคะทำการนะคะ ดูว่าเว็บไซต์หรือว่า wallet address อันไหนอ่ะ มันมีความเกี่ยวข้องกับ scam นะคะ แล้วก็ ตัวโดเมนต่างๆเนี่ยมีทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเจ็ด โดเมนเป็นอย่างน้อยนะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องกับ scam แล้วก็ wallet address ที่เป็นลิงก์ของสแกมเมอร์ค่ะ เป็น wallet ปลอมๆอ่ะ มีอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด wallet นะคะ ซึ่ง ตัวทีม research นี้นะคะ ก็ทำการ ดูในเรื่องของนะคะ การ ทำงานของสแกมเมอร์นะคะว่าเขาอะ ทำการ ใช้ networking เครือข่ายของเขาเนี่ยทำงานร่วมกับสแกมเมอร์คนอื่นยังไงนะคะ เพื่อที่จะหลอกลวง คนในภาพรวมนะคะ ซึ่ง ตรงนี้ ในเรื่อง scam นะคะ เขาใช้หลายวิธีเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น give away scam นะคะ เรามีการแจกเหรียญเหรียญชื่อนี้นะจำนวนเท่านี้นะ อย่างเงี้ย แล้วก็ เจ้าของเหรียญนั้นจริงๆอ่ะอาจจะไม่รู้เรื่องเลยว่ามีการแจกเหรียญ เพราะว่า ทางทีมงานอาจจะไม่ได้แจกจริง แต่ว่าสแกมเมอร์อ้างว่ามีการแจกเหรียญเกิดขึ้นนะคะ ทำให้นะคะ ตัว ในเรื่องของ scam เนี่ย พอหลอกว่ามีการแจกทั้งที่ไม่ได้แจกจริง ก็หลอกให้ไปกดลิงก์ปลอมๆที่เขาจะมาดูดเงินของคุณไปได้นะคะ ซึ่งทางทีมนะคะก็ฝึกในเรื่องของ Natural Language Processing Tool ให้กับตัว เอ ไอ ที่ชื่อว่า Giveaway นะคะ Scam Hunter นะคะ เพื่อที่จะนะคะ ทำการ ดูว่านะคะ มีสแกมเมอร์รายอื่นเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ ตรงนี้ นักวิจัยก็สามารถที่จะนะคะ พบว่านะคะ อย่างที่กล่าวไปนะคะ มี การทำ scam เกิดขึ้นนะคะ เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครั้งเนี่ย ถือว่าเกือบๆจะถึง หนึ่งแสน ครั้งเลยนะคะ ในรอบ หนึ่ง ปีนะคะ ซึ่ง การทำ scam ในลักษณะเนี่ยนะคะ มันคือการตรวจพบโดยระบบนะคะ ถ้า มันมีส่วนไหนที่ เขาตั้งระบบที่ทำงานเป็นอัตโนมัติว่าแบบให้มาค้นหาว่า ต้องทำการระบุในลักษณะนี้ลักษณะนั้นนะ ถึงจะ มีการตรวจพบได้ว่ามี scam หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่า ตัวคนสร้างนะคะ ตัว researcher ในมหาลัยเนี่ย สร้าง เอ ไอ มาได้ไม่ละเอียดพอนะคะ ระบุได้ไม่ละเอียดพอว่าลักษณะแบบไหนเป็นสแกมเมอร์นะคะ นั่นก็อาจจะสามารถทำให้อาจจะพลาดตัวสแกมเมอร์คนอื่นไปได้นะคะ ทำให้ในตามจริงแล้วเนี่ย มีอย่างน้อยประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน กว่าคน แต่ว่าอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ในหนึ่งปี ซึ่งการ ทำนะคะ scam เว็บไซต์กับ scam wallet นะคะ ก็ต้องเราก็ต้องทำการดูในเรื่องของ mechanic ของ scam เหล่านี้นะคะ ว่าเขาทำยังไงนะคะ วิธีการเนี่ยก็ เขาก็เป็นการแบบ target เหยื่อนะคะ อย่างเช่นว่า บางทีเนี่ยส่งอีเมลลิงก์ scam ไปให้เหยื่อกดเลย นะคะ ถ้าเกิดว่า โพสต์ลิงก์ scam แล้ว เหยื่อไม่ยอมมาส่อง Twitter ของตัวเอง เหยื่อไม่ยอมมาทำการเข้าร่วมกิจกรรมหรืออะไรก็ช่างกับลิงก์ของตัวเองนะคะ แล้ว เกิดว่านะคะ คือเขาก็จะหลอกใครไม่ได้นะคะ เขาก็จะทำวิธีการในการที่แบบทัก ดี เอ็ม ส่วนตัวในกล่องข้อความทวีต หรือไม่ก็เขาจะทำการนะคะ ส่งอีเมลไปนะคะ เพื่อที่ว่ายังไงก็จะไล่ให้เรามากดให้ได้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยนะคะ มันจะมีเหยื่อที่หลงเชื่อมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเขาบุกเข้ามาถึงใกล้ตัวเราเลยนะคะ ตรงนี้การ track ในเรื่องของ scam นะคะ พบว่ามีคนที่ถูกหลอกลวงอย่างน้อยๆในรอบหนึ่งปีนะคะ สามร้อยหกสิบห้า คนนะคะ สามร้อยหกสิบห้า คนเหล่านั้นนะคะ สูญเสียเงินในคริปโตเป็นจำนวนเงินรวมนะคะ เป็นเงินที่เยอะมากจนน่าช็อกเหมือนกันนะคะว่า สามร้อยหกสิบห้า คนเสียเงินรวมกันจากการโดนหลอกการโดน scam นะคะ ทั้งหมด แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์เลยนะคะ ซึ่งนักวิจัยนะคะก็ทำการดูนะคะว่าในเรื่องของ blockchain community อื่นๆนะคะ มันจะมี scam เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ แบบ crypto community ในแพลตฟอร์มอื่นที่ไม่ใช่ X นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย ณ ปัจจุบันนะคะ แม้ว่าจะมีคนโดนหลอกไปแล้ว สามร้อยหกสิบห้า คนนะคะ สูญเสียเงินไป แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะคะ ซึ่งคือประมาณ สามสิบ ล้านบาทนะคะ ตรงเนี้ยแม้จะเป็นอย่างนั้นก็ตาม แต่ว่า สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสแกมเมอร์เหล่านั้นนะคะ ยังคงทำงานอยู่ตามปกติ ยังคงเป็นสแกมเมอร์เหมือนเดิม เหมือนปีที่แล้วเลยนะคะ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไม่ได้แบบว่าได้เงินไปแล้ว แล้วก็หนีไปนะคะ แล้วก็เหล่านี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช้ชื่อจริง ไม่ใช้รูปจริงนะคะ ใน Twitter เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราอยากจะจัดการกับสแกมด้วยตัวเอง เราไม่ได้มีการแบบพัฒนาระบบอะไรมาที่มาจัดการสแกมได้ขนาดนั้นนะคะ เราอาจจะไม่ว่างหรือเราอาจจะไม่ทราบวิธีการทำ แต่อย่างนั้นเองก็ไม่เป็นไร เราก็มีวิธีการอื่นในการช่วยจัดการสแกมได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราไม่ใช่ตำรวจหรือเป็นคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านการเงินอย่างนี้นะคะ ที่ว่าเก่งมากถึงขั้นที่ไปปกป้องคนอื่นให้รอดจาก scam ได้เนี่ย เรามีวิธีปกป้องคนอื่นๆในทางอ้อมนะคะ วิธีการนั้นที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือการที่ในทุกโซเชียลมีเดียของเรานะคะ รวมถึงใน X ซึ่งก็คือใน Twitter นะคะ เราเนี่ยควรที่จะใช้รูปหน้าจริงของเรานะคะ และควรที่จะใช้ชื่อจริงนะคะของเรานะคะ ไม่ต้องใส่นามสกุลก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะควรจะใส่รูปหน้าจริงชื่อจริงนะคะ เพราะว่าโอเคแม้ว่าเราจะชอบ NFT ที่เราซื้อมา แต่ว่า อย่างน้อยอะนะคะ การที่เราเปิดเผยว่าเรามีตัวตนจริง เราคือคนคนนี้นะคะ มันจะทำให้สแกมเมอร์ปลอมตัวเป็นเราไม่ได้นะคะ และถ้าสแกมเมอร์ปลอมตัวเป็นเราไม่ได้ สแกมเมอร์ก็จะเอาตรงนี้ไปหลอกคนอื่นไม่ได้นะคะ มันก็จะเป็นการสร้างสังคมที่เปิดเผยต่อกันมากขึ้น จริงใจต่อกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเราเปิดเผยข้อมูลของเราบางส่วนนะว่าเออเรามีตัวตนจริงเนี่ย เราก็ควรที่จะคาดหวังให้คนอื่นรอบๆตัวนะคะ ที่ใช้ Twitter เนี่ยว่าถ้าเขาดูเป็นใครก็ไม่รู้แบบไม่มีตัวตนเป็นผู้ใช้บัญชีนิรนามนะคะ แบบไม่ระบุตัวตนเลยนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะยอมทำตามเขาในทุกอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาส่งลิงก์ AirDrop มาให้ แต่เราไปส่องเขาเนี่ย ชื่อก็ไม่ใช่ชื่อจริง รูปก็ไม่ยอมใส่รูปจริงนะคะ เราก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับเขานะคะ เพราะว่าเราอาจจะตกเป็นเหยื่อได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆในทั่วๆไปแบบ ต่อให้ไม่เกี่ยวกับคริปโต แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช้รูปจริงหรือชื่อจริงเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งกับเขานะคะ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างมาตรฐานที่ดีในสังคมได้นะคะ ว่าคนต้องมีความโปร่งใสมากกว่านี้นะคะ แล้วในอนาคตนะคะ สแกมเมอร์ก็จะค่อยๆตายจากไปเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเกิดปัญหาแล้วเรามาแก้ไขทีหลัง แต่ว่าเรามาป้องกันก่อนแก้นะคะ Ananmoney สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินมากมายนับอนันต์นะคะ สำหรับข่าวในวันนี้นะคะ ข่าวแรกเป็นเรื่องของใน Twitter นะคะ มีในเรื่องของสแกมนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ นะคะจำนวนมากเลยนะคะ มีรายละเอียดดังนี้นะคะ คือทาง แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบเจ็ด Account นะคะ ใน Twitter หรือในแพลตฟอร์ม X นะคะ ก็ถูกทำการระบุว่ามันเป็น Account เพื่อก่อตั้งเพื่อมีการทำให้เกิดสแกมขึ้นนะคะ ซึ่งนะคะ มี researcher ซึ่งเป็นนักวิจัยจากมหาวิทยาลัย San Diego State University ในมลรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ มีการพัฒนานะคะ ระบบ เอ ไอ เพื่อทำการตรวจสอบสแกมนะคะ และสแกมเหล่านั้นเนี่ยก็อ้างว่าเขาเป็นเหรียญเป็นโทเค็นที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ แต่ว่ามันไม่จริงนะคะ คือเหมือนกับว่าทางทีมเนี่ยชอบแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ เอ ไอ มากนะคะ จนถึงกระทั่งที่ว่าอยากที่จะนะคะทำให้เรื่องของ เอ ไอ เป็นเรื่องที่ไม่ได้ดูแย่ในสายตาคนอื่น ไม่ได้ดูเป็นสแกมนะคะ ก็เลยทำการสร้างตัวระบบนะคะ เพื่อที่จะมาทำการจัดการ แล้วก็เปิดเผยตัวสแกมเหล่านั้นนะคะ ตัวระบบนี้นะคะ ชื่อระบบ Giveaway Scam Hunter นะคะ โดยมีหน้าที่ที่จะตรวจจับนะคะ แล้วก็ประเมินแล้วก็เปิดเผยนะคะ ถึงวิธีการที่ทำการหลอกลวงเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะคะ โดยตรงนี้นะคะ ระหว่างมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัวระบบที่ทำงานอย่างเป็นอัตโนมัตินะคะ อย่างเช่น Giveaway Scam Hunter เนี่ยค่ะ ทำงานตรวจพบการทำให้เกิดสแกมนะคะ ทั้งหมด เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครั้งนะคะ จากทั้งหมด แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบเจ็ด Account ใน X นะคะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นในเรื่องของการที่ Researcher นะคะทำการนะคะ ดูว่าเว็บไซต์หรือว่า wallet address อันไหนอ่ะมันมีความเกี่ยวข้องกับสแกมนะคะ แล้วก็ตัวโดเมนต่างๆเนี่ยมีทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเจ็ด โดเมนเป็นอย่างน้อยนะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องกับสแกม แล้วก็ wallet address ที่เป็นข่าวที่สองเลยนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Coinbase นะคะ โดยการที่ Coinbase นะคะทำการ delist ห้า เหรียญนะคะ ที่เป็นเหรียญ altcoin นะคะ ซึ่งคำว่า altcoin เนี่ยก็มาจากเว็บข่าว Bitcoin Systeme นะคะ ซึ่งจากชื่อเว็บก็แน่นอนอยู่แล้วแหละว่าเขาเห็นความสำคัญของตัว บี ที ซี หรือ Bitcoin ค่อนข้างมากนะคะ นี่ก็แล้วแต่คนมองนะคะว่าถ้าเกิดว่าคนมองว่าคริปโตหลายๆตัวมีค่าพอๆกันนะคะ เขาก็จะมองว่าเออมี บี ที ซี มี Ether มี Polygon มีนู่นมีนี่นะคะ ที่ว่าเอ่อมีตัว บี เอ็น บี อย่างนี้นะคะ ที่ว่าเป็นเหรียญหลักๆ แล้วเหรียญอื่นที่เป็นเหรียญเสริมเข้ามามันคือเหรียญอะไรบ้างก็เขาก็จะกล่าวไปในลักษณะนั้นนะคะ แต่ว่าคนที่ชัดเจนว่าจะเอาแต่ Bitcoin เท่านั้น แบบว่าเหรียญอื่นเราจะปฏิเสธไว้ก่อนนะคะ เราก็จะเรียกเหรียญอื่นว่า Altcoin นะคะ ซึ่งมันก็ Bitcoin วี เอส Altcoin เนี่ยก็แทบจะเป็น ห้าสิบห้าสิบ ของส่วนแบ่งตลาดคริปโตทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง Coinbase เพิ่งจะประกาศในแถลงการณ์ล่าสุดนะคะ ว่าเขาจะ delist ห้า เหรียญ Altcoin นะคะ Coinbase นะคะ เป็น exchange ที่สำคัญในการมีการอัปเดตอย่างนี้นะคะ แม้ว่าคนไทยจะไม่สามารถใช้ Coinbase ได้ เพราะว่า Coinbase เนี่ยคือตั้งมาเพื่อให้คนอเมริกาใช้นะคะ แล้วก็กฎหมายด้านการเงินของอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างนะคะ กับกฎหมายของประเทศอื่นๆนะคะ ทำให้อย่าง exchange ต่างๆเนี่ย ถ้ามีสาขาทั่วโลกใช้ได้นะคะ เขาก็จะใช้ไม่ได้ในอเมริกา ถ้ามีสาขาอเมริกาก็จะใช้ในประเทศอื่นในโลกไม่ได้นะคะ ฉะนั้น Coinbase เนี่ยมันจะเน้นในอเมริกาซะมากกว่านะคะ แล้วถ้าใช้ Coinbase นะคะ โอเค Base Blockchain เราอาจจะใครใช้ก็ได้นะคะ แต่ว่าตัว Coinbase เองนะคะ มันนะคะ ไม่อนุญาตให้คนประเทศอื่นใช้นะคะ แต่อย่างนั้นก็ตามเนี่ย แม้ว่าคนไทยจะเทรดใน Coinbase ไม่ได้นะคะ แต่มันก็เป็นหนึ่งใน Exchange ที่มีความปลอดภัยสูงนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงทางการเงิน แล้วก็เป็น Exchange ใหญ่นะคะ ถ้าเกิดคนพูดถึง Exchange เนี่ย คนจะนึกถึงอะไร โอเค มี Binance โอ เค เอ็กซ์ KuCoin หัวปี้ หัวปี้ก็แทบจะเจ๊งอยู่แล้วนะคะ แทบจะทำกิจการไม่รอดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของ Coinbase นะคะ ซึ่ง Coinbase เนี่ยนะคะ มันเป็น Exchange ที่นะคะ มีการ delist เหรียญเราเนี่ย เพื่อที่จะจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดนะคะ ให้ user มีการเทรดแบบที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าใน ห้า คู่เทรดเราเนี่ยมี volume น้อยจนเกินไปนะคะ แล้วก็ถ้ามี volume น้อย ก็ไม่ควรที่จะเทรดนะคะ เพราะถ้า volume น้อยจนเกินไปแล้วยังปล่อยให้มีการเทรดตามปกติเนี่ย อาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนกับใน Exchange บาง Exchange ในประเทศไทยได้นะคะ ที่ว่าคือ Market Maker ก็ทำงานได้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ volume ก็น้อยมากนะคะ แล้วก็นะคะ คือในเรื่องของ Exchange นะคะ ก็ไม่ยอมถอดเหรียญเหล่านั้นทิ้งนะคะ คือสมมติว่า Exchange Exchange นั้นนะคะ มีเหรียญจำนวน สามสิบ เหรียญเปิดให้เทรดได้นะคะ แต่มีแค่แบบ สาม เหรียญเท่านั้นที่ยอด volume เยอะๆนะคะ ส่วนอีก ยี่สิบ กว่าเหรียญที่เหลือ volume น้อยมากนะคะ และการที่ volume น้อยมากนะคะ การผันผวนของราคานะคะ มันก็ คนซื้อก็จะซื้อแพง แล้วพอขายก็จะต้องขายราคาถูกกว่าที่ควรจะเป็น โอนออกบางทีก็ Exchange ไม่อนุญาตให้โอนออกนะคะ หรือการโอนออกก็จะเสียค่าธรรมเนียมนะคะ ดังนั้นเลยหลาย Exchange ก็เลือกที่จะถอดคู่เทรดที่ volume น้อยนะคะ หลาย Exchange เขาก็ทำอย่างนั้นนะคะ ไม่ใช่แค่ Coinbase ทำ แต่ว่า Binance ก็ทำนะคะ ซึ่งคู่เทรดที่โดนถอดออกมีดังนี้นะคะ ก็มี เอ พี ไอ สาม ยู เอส ดี ที นะคะ คือการผูก ยู เอส ดี ที กับสกุล เอ พี ไอ สาม นะคะ คู่เทรดที่สองคือ Cobalt ยู เอส ดี ที นะคะ คู่เทรดที่สามคือ Fox ยู เอส ดี ที นะคะ คู่เทรดที่สี่คือ Poly ยู เอส ดี ที นะคะ แล้วก็คู่เทรดที่ห้าคือ เอ แอล ซี เอ็กซ์ Euro นะคะ คือเอาเงินสกุลยูโรของประเทศนะคะ เอามาซื้อนะคะ คริปโตตัวนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย การมีนะคะ เอ พี ไอ สาม Koval Fox หรือ Poly นะคะ ถูกถอดออกนะคะทำให้ ตัวเหรียญเหรียญนั้นอะสี่เหรียญนี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบนะคะ เรื่องราคาในช่วงนี้ แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่ใช่เหรียญที่มีชื่อเสียงมากขนาดนั้นนะคะ มันก็เลย ไม่ได้มีคนพูดถึงมากในสื่อนะคะ หรืออาจจะมันทำการโฆษณาตัวเองทำการ พี อาร์ ตัวเองได้ไม่ค่อยถนัดมากเท่ากับทางเหรียญอื่นๆนะคะ มันเลยไม่ค่อยมีการพูดถึงการ delist นี้สักเท่าไหร่นะคะ อย่างไรก็ตามใน blog post นะคะ ใน X เนี่ยแหละนะคะ X แพลตฟอร์มใน Twitter นะคะ กล่าวว่าการ delist เหรียญนี้นะคะ เหรียญพวกเนี้ยเพื่อทำให้สภาพแวดล้อมในการเทรดดีขึ้น liquidity ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ Exchange ก็แนะนำให้ถ้า user มีการเปิด Open Order ไปแล้วอ่ะ ให้กด cancel ไปก่อนที่จะมีการแบนนะคะ ถ้าแบนไม่ให้เทรดไม่ให้ซื้อขายแล้วเนี่ย ออเดอร์มันจะถูก cancel โดยอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ถ้าซื้อไปแล้วก็เขาก็แนะนำให้กดขายนะคะ Blog post ก็เป็นการชี้แจงว่าการ delist เหรียญแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นการกระทบต่อสินทรัพย์เหล่านี้ใน Coinbase นะคะ คือ หมายถึงถ้าคุณอะถือเหรียญเหล่านี้นะคะ สุดท้ายคุณไม่ยอมกดขายอะเขาก็จะทำการนะคะ convert เหรียญเหล่านี้นะคะ ให้มาเป็นสกุลเงินอื่นนะคะ อย่างเช่น สกุลเงิน ยู เอส ดี ที แทนนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่า คนถือเหรียญอื่น อาจจะเป็น Altcoin ก็ตาม แต่ว่าเป็นเหรียญอื่นที่ไม่ใช่ถูก delist นะคะ สินทรัพย์ของคุณก็จะไม่ได้รับผลกระทบเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ คุณก็สามารถเทรดได้อย่างสบายใจนะคะ ข่าวที่สองเลยนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Coinbase นะคะ โดยการที่ Coinbase นะคะทำการ delist ห้า เหรียญนะคะ ที่เป็นเหรียญ Altcoin นะคะ ซึ่งคำว่า Altcoin เนี่ยก็มาจากเว็บข่าว Bitcoin Systeme นะคะ ซึ่งจากชื่อเว็บก็แน่นอนอยู่แล้วแหละว่าเขาเห็นความสำคัญของตัว บี ที ซี หรือ Bitcoin ค่อนข้างมากนะคะ นี่ก็แล้วแต่คนมองนะคะว่าถ้าเกิดว่าคนมองว่าคริปโตหลาย ๆ ตัวมีค่าพอๆกันนะคะ เขาก็จะมองว่าเออมี บี ที ซี มี Ether มี Polygon มีนู่นมีนี่นะคะ ที่ว่าเอ่อมีตัว บี เอ็น บี อย่างนี้นะคะ ที่ว่าเป็นเหรียญหลักๆ แล้วเหรียญอื่นที่เป็นเหรียญเสริมเข้ามามันคือเหรียญอะไรบ้างก็เขาก็จะกล่าวไปในลักษณะนั้นนะคะ แต่ว่าคนที่ชัดเจนว่าจะเอาแต่ Bitcoin เท่านั้นแบบว่าเหรียญอื่นเราจะปฏิเสธไว้ก่อนนะคะ เราก็จะเรียกเหรียญอื่นว่า Altcoin นะคะ ซึ่งมันก็ Bitcoin versus Altcoin เนี่ยก็แทบจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ของส่วนแบ่งตลาดคริปโตทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง Coinbase เพิ่งจะประกาศในแถลงการณ์ล่าสุดนะคะ ว่าเขาจะ delist ห้า เหรียญ Altcoin นะคะ Coinbase นะคะ เป็น Exchange ที่สำคัญในการ มีการอัปเดตอย่างนี้นะคะ แม้ว่าคนไทยจะไม่สามารถใช้ Coinbase ได้ เพราะว่า Coinbase เนี่ย คือตั้งมาเพื่อให้คนอเมริกาใช้นะคะ แล้วก็กฎหมายด้านการเงินของอเมริกาเนี่ย ค่อนข้างที่จะแตกต่างนะคะ กับกฎหมายของประเทศอื่นๆนะคะทำให้ อย่าง Exchange ต่างๆเนี่ย ถ้ามี สาขา ทั่วโลกใช้ได้นะคะ เขาก็จะใช้ไม่ได้ในอเมริกา ถ้ามีสาขาอเมริ